Sneakerhead เนี่ยความหมายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับของผมเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบแล้วก็คลั่งไคล้ในรองเท้าครับ สวัสดีครับผมบิ๊กพิศุทธิ์ นำศรีเจริญกุลนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะรู้จักกันในนาม Biggie SB สนใจก็คือเมื่อก่อนนะผมเล่นสเก็ตบอร์ดน่าจะประมาณเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วครับคือเมื่อก่อนเนี่ยก็เล่นสเก็ตแล้วก็ใส่รองเท้าทั่วไปครับพวกรองเท้าสเก็ต Emerica DC Vans อะไรพวกนี้ครับก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะรองเท้าพวกนี้คือเวลาที่มันใส่มันพังแล้วมันก็จะทิ้งครับประมาณ2 เดือนก็จะทิ้งละทีนี้ผมมาเป็นคนที่ชอบไนกี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับคุณพ่อซื้อรองเท้าไนกี้ให้คู่แรกเลยก็สมัยอนุบาลก็ พอไนกี้เนี่ยเขาเริ่มมาทำตลาดสเก็ตเนี่ยผมก็เลยเริ่มสนใจในตอนนั้นนะครับเริ่มหารองเท้าพวกนี้มาใส่เป็น Nike SB อะครับผม คู่แรก นานมากแล้วน่าจะเป็นคู่นี้นะครับคู่นี้แหละ คู่นี้ จะเป็น Nike SB นะครับ Paul Rodriguez 1นะครับเป็น รองเท้า signature ของ Paul Rodriguez Paul Rodriguez เนี่ยจะเป็นโปรสเก็ตบอร์ดนะครับของ Nike ซึ่งเป็นโปรสเก็ตบอร์ดคนแรกเลยครับของ Nike ที่ทาง Nike เลื่อนขึ้นมาให้เป็นโปรนะครับซึ่งรองเท้าคู่นี้เนี่ยเทคโนโลยีมันยังไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีแค่ Zoom Air นะครับทรงมันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีแรกของ Paul Rodriguez เหมือนกันนะครับคู่นี้ก็น่าจะประมาณ น่าจะ เกือบ10 ปีแล้วครับที่ได้มาตอนนั้น ถ้าชื่นชอบก็จะเป็น Nike SB นะครับก็จะเป็นถ้าชื่นชอบมากก็จะเป็นพวกตระกูล Dunk นะครับ Dunk SB คือเมื่อก่อนเนี่ย Dunk มันเป็นรองเท้าบาสนะครับแล้วทีนี้ทาง Nike เนี่ยเขาก็เห็นว่าเอ้ยมันน่าจะเล่นสเก็ตได้เขาก็เลยเอามาดัดแปลง ทำเป็น Dunk SB นะครับซึ่ง ที่ดัดแปลงเข้ามาเนี่ยก็จะเพิ่มลิ้นหนา ลิ้นมันจะหนาเข้าไปเพื่อ support แรงกระแทกแล้วก็ใส่ระบบ Zoom Air เข้าไปที่ใต้ insole ครับ ผมว่า Dunk คลาสสิกสุดละตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็ให้ความหมายของผมเนี่ยมัน เป็นคนที่ชื่นชอบในรองเท้านะครับแล้วก็สะสมรองเท้านะครับซึ่ง รองเท้าแต่ละคู่เนี่ยมันก็มีเรื่องราวมีประวัติความเป็นมา รองเท้าที่เรา สะสมเราชอบเนี่ยเราสามารถบอกเล่าเรื่องราวของมันได้ว่าเช่นรองเท้าคู่นี้มันเคยมีการต่อคิวแย่งกันตีกันอะไรเงี้ยครับเกิดการจลาจล มันก็เป็นเรื่องราวของรองเท้าคู่นั้นได้ครับคำว่า sneakerhead เนี่ยความหมายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับของผมเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบแล้วก็คลั่งไคล้ในรองเท้าครับผม คือยุคก่อนเนี่ยมันยังไม่ค่อยเปิดกว้างนะครับ รองเท้าเนี่ยส่วนมากมันอยู่ในต่างประเทศซึ่งการจะไปต่างประเทศทีนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องยากตั๋วเครื่องบินก็แพงมันไม่เหมือนสมัยนี้ครับแล้วกลุ่มมันเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ว่าตั้งแต่ที่มี Facebook มี Instagram เนี่ยผมว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลคุยกันนะครับพบปะสังสรรค์เนี่ยมันง่ายคือแค่เราแชทไปหาเขาเราเรียนรู้การแต่งตัวของเขาเขาเรียนรู้การแต่งตัวของเรา มันเปิดกว้างกว่าเมื่อก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ร้านในไทยเนี่ยมีเปิดค่อนข้างเยอะร้าน street brand ร้าน multi-brand เนี่ยทำให้คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถเข้าถึงรองเท้าพวก sneaker พวกนี้ได้ครับ เคยนับเหมือนกันนะครับเคยนับตอนนั้นก็300แต่ว่าตั้งแต่300ผมก็เลิกนับแล้วครับเพราะว่า มันขี้เกียจนับ พอนับไปแล้วก็ มาเครียดเองว่าทำไมกูมีรองเท้าเยอะจังน่าจะ300-400ประมาณนี้ครับ ถ้า3คู่ คู่แรกผมนี่เลย นะครับ Air Max Atmos Elephant Print นะครับคู่นี้จะเป็น ทาง Nike ทำกับร้าน Atmos นะครับ Atmos จะเป็นร้าน sneaker ชื่อดังในญี่ปุ่นนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็มาเปิดที่ไทยแล้วตัวนี้ผมได้มาใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเรโทรที่ออกปีที่แล้วนะครับออกในงาน Air Max Day นะครับซึ่งคู่นี้ เขาได้รับการโหวตโครงการโหวตรองเท้าขึ้นมาว่าจะทำรองเท้ารุ่นไหนขึ้นมาแล้วให้คนโหวตนะครับซึ่งคู่นี้ก็ได้เป็นอันดับหนึ่งในการโหวตนะครับ Nike ก็เลยนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งในงาน Air Max Day นะครับซึ่งผมได้มา ก็จะมีถุงอันนี้ด้วย นะครับเป็นถุงพิเศษที่พี่ลักกิจเขาทำกับ Nike Thailand นะครับ คู่ที่2ผมจะเป็นสเตฟานนะครับคู่นี้ นะครับ คู่นี้เนี่ยผมได้มา พร้อมลายเซ็นนะครับซึ่งผมไปเจอเขาที่ฮ่องกงนะครับเขาก็เซ็นลายเซ็นให้ผมนะครับจะเป็นสเตฟานจานโนสกี้นะครับตัวนี้จะเป็น Black Camo นะครับจริงๆมันก็เป็นรุ่นธรรมดานี่แหละมันไม่ได้ limited อะไรหรอกแต่ว่า ผมชอบเพราะว่าผมได้ลายเซ็นของเจ้าของรองเท้ามานะครับคนออกแบบรองเท้านะครับ มีลายเซ็นให้เขียนถึงผม You are the man สเตฟานจานโนสกี้ครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยของผมเป็น Dunk Low SB นะครับตัวนี้ จะเป็น What the Dunk นะครับ ซึ่งตัวนี้มันทำออกมาพร้อม กับ วิดีโอนะครับตอนนั้น Nike ทำวิดีโอออกมา Nothing but the Truth นะครับตัวนี้ นะครับทำออกมาพร้อมกับรองเท้า ซึ่งรองเท้าคู่นี้ที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่ามันมีความพิเศษก็คือ มันรวม Dunk SB นะครับทั้ง Dunk Low Dunk High เนี่ย30 กว่ารุ่นนะครับในคู่เดียวมันเลยเรียกว่า What the Dunk ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับตัวนี้ มันก็จะมี ตัวนี้นะครับบริเวณนี้ที่เป็นลาย Iridescent Print เนี่ยจะเป็นของ Dunk Low Supreme นะครับแล้วก็ Swoosh สีเงินตรงนี้จะเป็นของ Dunk Low Tiffany ผ้ายีนตรงนี้จะเป็นของ Dunk Low Medicom นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้จะเป็นของ Dunk Low Legan นะครับสีแดงๆตรงนี้จะเป็นของ Dunk Low เซี่ยงไฮ้นะครับส่วน เชือกสีแดงเนี่ยมาจาก Dunk Low SB Heineken แล้วก็ midsole นะครับตัวนี้จะเป็นของ Dunk Low California นะครับแล้วก็บริเวณดาวตรงนี้ จะมาจาก Dunk High Supreme นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่ง นะครับผมมันเยอะมากเลยอีกข้างหนึ่งนะครับก็มันจะไม่เหมือนกับข้างนี้ครับ นะครับ Lucky Seven นะครับแล้วก็บริเวณมัดย้อมตรงนี้จะมาจาก Dunk High SB ที่ทำกับ Hub นะครับจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าหลักๆก็จะมีเท่านี้ครับผม เคยครับส่วนมากจะเป็นเวลาที่เพื่อนมาบ้านเนี้ยเวลาที่มันเห็นพวก กล่องรองเท้าเนี่ยก็จะถามว่าใส่เองหมดหรอ บอกว่าใช่ครับใส่เองแล้วเขาตามมาเลยว่ามึงบ้าปะเนี่ย ผมว่าเยอะครับแล้วก็จะมีอีกหลายคนเนี่ยที่บางทีเขาเห็นผมถ่ายลง Facebook อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยบ้าหรือเปล่าทำไมเท้าก็มีแค่2เท้าถึงมีรองเท้าเยอะขนาดนี้ ถามว่าเคยคิดไหม ผมว่ามันเลิกไม่ได้ครับอันเนี้ยมันก็คงเหมือนยาเสพติดนะครับแต่แค่มีความคิดที่ว่าอยากจะซื้อให้น้อยลงเพราะว่าทุกวันนี้มันเยอะเกินนะครับบางทีมันใส่ตามไม่ทัน นะครับแต่ว่ามันก็ยังทำไม่ได้ครับ วิธีดูแลรักษารองเท้า ส่วนมากเนี่ยถ้าเราใส่บ่อยๆนะครับถ้าใส่บ่อยๆเนี่ยก็จะ เวลาใส่เสร็จกลับบ้านมาตอนเย็นเนี่ยก็จะเอากระดาษเปียกนะครับธรรมดาเนี่ยมาเช็ดทำความสะอาดนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันเลอะมากเนี่ยก็จะยางลบ ของ ที่มันทำความสะอาดนะครับของเท้ามาลบออกนะครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราถอดเสร็จแล้วเราวางไว้เราไม่ใส่พวกคราบสกปรกเนี่ยที่เราใส่มาแล้วมันเลอะเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อยางพอมันซึมเข้าไปในเนื้อยางปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ทำความสะอาดยากแล้วนะครับก็ เป็นสาเหตุเช่นยางเหลืองบ้างนะครับแล้วก็มันจะเป็นคราบฝังอยู่ข้างในครับแล้วบางทีก็ ถ้าอากาศร้อนมากก็จะเปิดแอร์ให้รองเท้านะครับซึ่งจะมีแอร์อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ หมีแบบิกนะครับพวกนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัว 1000% อันนี้แวบไว้เพราะว่าฝุ่นมันจับแล้วก็จะมีเป็นตู้ข้างหลังนี่นะครับจะเป็น Hot Toy นะครับซึ่งผมจะเก็บของลาย Iron Man ตอนแรกเก็บ ของ Marvel ครับแต่ตอนหลังไม่ไหวก็เลยเก็บแค่ Iron Man อย่างเดียว